เจอแล้วครับปัญหา ตัวไหนนะ ตัวนี้บ่ ตัวนี้ครับตันครับ น็อตจับสายน้ำมันที่ก่อน เข้าปั๊ม นะครับตัน เดินมาไม่ทันก็เป่าออกหมดแล้ว ตอนนี้ก็ทำความสะอาดนะครับกรองไม่ได้ตัน สำหรับเจ้า โรบอคอปสาวนุ่นดัมซิ่งของเรานะครับ ทีนี้กำลังล้างอยู่ มาจากนาก็ลุยรถต่อเลยครับสุดยอดมาก ลุงกับน้องเขยเข้ากันเป็นปีเป็นขุยเลยครับ แมนบอพี่เน็ก
น้องต้องซื้อกล่องเปลี่ยนนะ แล้วก็เศษมันตันตอนนี้กำลังล้างอยู่ ล้างแล้วก็ลอง ล้างแล้วก็ลองใส่ดู
ไส้น้อยมันตันบอกพี่เอวด้วย
อ่ะบอกไปดิ
นี่ภาษาลาวลาวบ้านข่อยเอิ้นใส่น้อย ภาษากลางไม่รู้ ฮัลโหลพี่เอว
ใส่ประคอปากห้านี่
ฮะ
ใส่ประคอ
ใส่ปลาคอบ่
เออ
ของข่อยใส่ปลาน้อยสันนะ
เออ ของข่อยใส่ประคอ
อ๋อของพี่เอวใส่ปลาช่อน
เออ มึงก็โง่ใส่บักตีบักห้านี่
เอา ขันฉลาดผมก็ได้คือคือเจ้าเหรอตัว
กำลังล้างอยู่
มันมีเศษเข้าไปข้างในใช่ไหม
อะไรนะ
มันมีเศษเข้าไปข้างในนั้นใช่ไหม
มันมีเศษ
มันมีมันมีตัวกรองนะพี่ไส้น้อยนะ
มีเศษดอกหญ้าดอกอะไรเต็มเลย
ไหนไหน ไหนตัวกรองมันอยู่ตรงไหน ไอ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 ที่สวมอยู่ตรงนี้ล่ะ
ไม่มีกลองเนี่ยมันไม่มีกลอง
ไอพลาสติกเล็กๆไม่มีบ่ อ๋อไม่เหมือนล็อกกี้ตรงนั้นนะ อ๋อเพิ่งรู้ว่าของฮีโน่มันไม่มี
มีเศษหญ้าเศษอะไรอยู่
โอ้แสดงว่าเองปลูกหญ้าด้วยเหรอวะ อืม
อะไรนะเขาเรียกอะไรน็อตบุคโลอะไรนี่แหละสักอย่างนี่แหละพี่
ได้วิ่งไหมวันนี้
หนูบังโคซีนแตก
อ๋อแล้วก็เปลี่ยนเสร็จตอนไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
สองลุงกับ น้องเขยครับสองคนช่วยกัน
คุยกับช่าง
ครับ
เป็นยังพี่เน็ก
เวลาแยกแยกไล่ลมอ่ะแยกแยกออกให้หมดนะทั้งสองตัวเลยทั้งทั้งบนล่าง
เป็นยังก่อน
ไอ้ข้างบนไม่มีไฟอยู่แล้ว
ฮะ
ข้างบนไม่มีไฟหรอกมันตันในตัวที่ว่าท่อท่อเข้ากรองอ่ะกรองตัวล่างเลย
อันนั้นตัวดักน้ำใช่ไหม ที่พี่เน็กเป่าอยู่นะครับคือกองดักน้ำตัวนี้แหละครับ ตัวนี้คือตูด พลาสติกใส เวลาเราจะเห็น เห็นน้ำอะไรเนี่ย น้ำมันกับน้ำเนี่ย น้ำมันจะมีน้ำหนักเยอะกว่าน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยจะมาอยู่ก้นตัวนี้ก็คือที่เปิด เวลา เวลาเราเห็นน้ำปุ๊บมันจะมอง ตอนนี้มันมันเริ่มขุ่นแล้ว ถ้ามันใสปุ๊บสมมติมีน้ำไปเราจะมองเห็นเลยว่าน้ำกับน้ำมันเนี่ยมันอยู่คนละชั้น มันจะสวมกัน ของอีซูล็อกกี้นะครับมันจะมีไส้อยู่ตรงนี้ ไส้อยู่ข้างในดึงไส้ออกมาปุ๊บ ไส้ตันเป็นน็อตก่อนเข้าปั๊ม อย่างนนคือยิ้มนน ยิ้มอย่างนน
มันสะอึก มันสะอึกทั้งวันเมื่อวาน
บอก
เมื่อวานมันสะอึกทั้งวันทั้งคืน จนมันหลับ
ทั้งคืนด้วย
มันหลับมันก็เลยตื่นเช้ามากินข้าวเสร็จมันก็สะอึกอีก
ฝันว่าสะอึกด้วยไหม
ไม่รู้ขับรถก็สะอึกก็สะอึกสะอึกตลอดแต่ตอนนี้ก็สะอึก
<laughs> อ๋อก็เลยยิ้ม
ไปขโมยไข่ไก่ใครมา ไปขโมยไข่ไก่ใครมา
เดี๋ยวมุกนนท์บอกว่าโอ้ยมุกนี้ใช้บ่อยแล้ว ใช้มุกอื่นบ้างวะ
เอาเอาว่าสะอึกเขาบอกว่าไปขโมยไข่ไก่ใครมา
อืม กินน้ำเยอะๆ
บ่หายหรอก
ก็มีอีกวิธีหนึ่งขึ้นไปบนหลังคาสูงๆแล้วก็กระโดดลงมา หาย
หายไปจากโลกนี้
เด้อ
โอ้นี่ครับประโยชน์ครับโอ้
อะ สั่งสั่งน้ำอะไร
พี่
เอ๊ะ
พี่ผมสะอึกยังไม่หาย
สั่งน้ำอะไร ชานม ใส่เจีย
เจโบบริการน้ำดีมากเลย
ยังไม่หายเลย
ไม่เกี่ยว เอาก๋วยเตี๋ยวให้ผัวพี่ยัง อยู่ไหน
วันนี้วิ่งได้ค่าน้ำมันหรือยัง
อะไร
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
เติมเมื่อวานห้าร้อย เขาบอกให้เอาเมจิกมาเขียนชื่อเรา แล้วก็ยกไปไว้ที่พ่อเองไม่มีเจ้าของหรอก
โอ้บ้าแล้ว
ตัวนี้จะเป็นกองตัวบนครับ ส่วนนี้เป็นกองดักน้ำ อยู่ตรงนี้ กองหลายชั้น ดักน้ำ
หนักฝุ่น
ตัวบน แล้วก็ ไอ้ที่ตันนี่คือก่อนเข้าปั๊มนะครับ ก่อนเข้าตูดปั๊ม จะตันตัวนั้น หลายชั้น ยิ่งเยอะยิ่งดี
เดี๋ยวผมจะใส่เรียงนี่เลย
ใส่อะไร
ใส่กรองดักน้ำเรียงเหมือนหม้อก๋วยเตี๋ยว
โอ้ เยอะขนาดนั้นเลยบ่
เอายังไม่ยังดีเหรอ เนี่ย ตรงนี้สักสองตัวตรงนี้สักสามตัว
เออ เหมือนตุ๊กตามิชลินเลยใช่ไหม
แล้วเจาะข้างถังใส่รอบนี้เลย
โอ้
อ้าว
อยู่ในอยู่ในกองนี่ ก่อนจะไปถึงปั๊มนี่ต้องเติมน้ำมันแบบ เติมมาเยอะๆนะครับ
ไม่มีน้ำมันครับไม่มีหมดอ่ะ
เออ สุดยอดมาก นะก็รู้สาเหตุแล้วครับ ก็คือ เอ่อ ไม่รู้ไม่รู้เขาเรียกอะไรกันน่ะ แต่ส่วนตัวผมเรียก ไส้น้อยนะครับ ไส้น้อยก่อนเข้าตุเข้าตูดปั๊ม เป็นตัวดัก พวกเศษ
ล้างดูเจ
เศษปีกแมลง เศษ อ่า อะไรล่ะ เล็กๆนะครับ มันไปตันเนี่ย สาเหตุนะครับ กองไม่ได้ตันนะครับสำหรับเจ้าโรบอคอปสาวนุ่นนะครับ หลังจากที่มีอาการสะดุด ใน ในคลิปที่แล้วเนี่ยถอดออกมาหาสาเหตุโทรหาช่างเอียว ตอนนี้ช่างนี้ก็จะประกอบครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ